มาอีกแล้ว ทุกคน สองแสบแสบมากแกงเฮียสุทิน แสบคู่ เขาแกงพ่อเขาลูกเขยก็แกงดี แกงเก่งแกงเก่งมาก เฮียก็เขินเฮียเป็นคนขี้อายไง เฮียก็เขิน เอ็นดูน่ารักเฮียเขาน่ารักมากอ่ะ เขารักปายมากทุกคนดูจากการแบบ แกทำให้ แกรักปายมากแกเอ็นดูปายมากเหมือนลูกสาวเลยอ่ะ แกก็ ปายเขาก็บุ๋มชอบที่ปายเขาก็เรียกว่าพ่อนะพ่อเขาอะไรอย่างเงี้ย คือเขาอยากได้ชิงช้าพ่อเขาก็จัดให้อะไรอย่างเงี้ย น่ารักอะเนาะมันแบบโอ้ เอ็นดู ปายเป็น ผู้หญิงตัวเล็กๆลงมาทีเดียวเชียวคือแบบเป็นสาวเลย ลูกสาวเจ้าพ่อมาเฟีย น่ารักมากเฮียแกบอกว่าโอ้แล้วก็เชิญพี่เบสมาขอบคุณเพราะว่าเขา จะไม่ทำงานกับน้องแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาจะไปทำงานอย่างอื่น พี่เบสเขาก็น่ารักไม่ค่อยพูดพอๆกับเฮียเลยผมว่าสองแสบนี้ก็แกงเอาแกงเอา แสบมาก แสบจริงๆชวนกันแกงด้วยนะเล่นกันแบบ ไม่มีใครห้ามใครจ้า
สูตรใดเนาะบ่ได้นัดกันเลยอายเอ่ย
เอา อยากขาวให้ทักมาไง
เออเดี๋ยวใครทักมา
อยากขาวให้แชทมา
อ๋อให้แชทมา
อันนี้ปล่อยไป
อะไรนะ
ปล่อยไป
ปล่อยไปจะโดนแล้ว
คุณลุกนี่ใช่ไหมคุณลุกเป็นเพียงสีใช่ไหมเดี๋ยวไอ้ปล่อยไปคุณลุกปล่อยไป
ปล่อยไปจะโดนแล้ว
ลบปะ
จนเขาสิลบช่องแล้ว
เอา
ขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆครับมีเพลงใหม่ป่ะน้องที่แต่ง
ก็ตอนนี้ก็พยายามที่จะพักก่อน นะครับ
ฮะ
พักก่อน
พักการแต่งเพลง
ใช่ครับผม ไม่คือพักผ่อนแล้วก็หา แรงบันดาลใจใหม่ๆ
อ๋อไอ้เรื่องไอ้ป๊อปพาไปหาแรงบันดาลใจแรงนี่
อ๋อ
เด้อ น้อง
เอาเพลงช้าที่แต่งไว้เพลงหนึ่งที่พี่บอกอ่ะ
เพลงช้าเพลงช้าอ๋อมีเพลงช้า
เพลงช้าที่ผมแต่งไว้
เอาลองดู โอเคครับ
ยังครับยังไม่ได้ร้องครับอ่ะ
เอาเพลงช้าที่แต่งไว้อ่ะ
คือชื่อเพลงเป็นเศร้าๆฟังนะครับฟังนะครับ
ครับ อุ้ยเพราะจังอ่ะ
ยังไม่ได้ร้องครับ
ยัง สุดไปแขนของน้องทรงไงได้ซ้ำนี่ละ มายืนทรงทั้งน้ำตา โบกมือลาให้อายไปดี ไปอยู่กับเขา ไปหักกับเขาลืมน้องคนนี้ ไปดีเด้อพี่น้องมันก็แค่คนที่อายผ่านมา ได้คบได้สบตา เพียงสำนี มันก็เพียงพอแล้ว แต่งให้นักร้องหญิงครับขอบคุณครับ
โอ้ยปรบมือด้วยครับผมพอมากพอมาก
ก็
นะครับพอมาก
ลำดับต่อไปวันนี้ไม่ได้มาแค่นุกปายแล้วก็แอนดิวครับผมแล้วก็มีอีกท่านหนึ่งที่เป็น
ครับ ครับ เป็น
เบื้องหลังของ
เบื้องหลังของเราทั้งสองคนด้วยของน้องๆหลายๆคนด้วยแหละ
ใช่ครับผมขอเชิญเฮียสุทินครับ
พี่ทิน
ไม่ใช่
เกิดไหมเนี่ยอ่ะพี่ทินอยู่ไหนอ่ะ ไอ้ดื้อ ไอ้ดื้อ
เอา เฮียครับ
ไอ้ดื้อ
เฮียถ่ายรูปด้วยหน่อยเฮีย
เฮียเขินเลยดิวะไอ้ดื้อไอ้ดื้อพูดไปอ่ะ
เฮียครับ เอา วันนี้เราได้กินข้าวกับอะไรครับเฮีย
อุ้ย นี่มีอาหารทะเลเยอะเลยไอ้ดื้อมาเลย อาหารทะเลเยอะเลยเฮียเตรียมชิงช้าสวรรค์ให้ด้วยไอ้ดื้อ
เอาไหนว่าเฮียไม่รู้จักชิงช้าสวรรค์ครับ
ฮะ มึงถามกูมึงดูสินะตัวจริงมาแล้วน่ะไปเอากันมา
เดี๋ยวก่อนพี่ทินจะมาขอเชิญพี่เบส
สวัสดีครับเฮีย
สวัสดีครับ
เฮียลองพูดว่าไอ้ดื้อที่เฮีย ไอ้ดื้อ โอ้ยก็บอกแล้วเฮียเขิน
ขึ้นมาแล้วก็ชอบแกล้งอย่างนี้แหละ
เ
นี่ครับพี่เบสมา
มา
เยอะขยับมาอีกกันดิวเยอะมาอีกนะครับเฮียขยับมาอีก
ไหนเอ็นดิวพี่ทินนั่นเนี่ย
เอ้า พ่อกับลูก โอ้โห
โอ้
เอา
เอามาใหม่เนี่ย
เอา
เฮียพูดอะไรหน่อยเนี่ย FC เขาอยู่ข้างหน้า
เนี่ย
แล้วร้องสักเพลงก็ได้ร้อง
อัน
เป็นกันอย่างนี้ตลอดเลยพวกนี้ ชอบแกล้งจริง
เอา
วันนี้พูดตรงๆเลยนะครับวันนี้ผมมีความตั้งใจมาก
ครับ ครับ
ที่เชิญเบสมาพูดตรงๆเลยมาขอบคุณเขาแหละ ที่ทำให้น้องเก่งในวงการบันเทิง แล้วก็ดูแลน้องอยู่กับน้องแบบ น้องมีความมั่นใจไอ้เด็กสองคนเนี้ย ได้เจ้าเบสมาดูแล ผมสบายใจเลยผมเห็นแล้วว่า แล้ววันนี้ก็เลยมีความตั้งใจว่าเชิญเบสมา เพื่อจะมาขอบคุณเขาครับ ผมพูดไม่ค่อยเก่งครับผมขี้อาย รักจริงรักเนี่ยรักเด็กคนนี้มาก ขอบคุณมากมากเลยที่ช่วยดูแลน้อง
ผมก็จะ
อยู่กับแกมานานจนก๊อปปี้แกเหมือนแล้วตอนนี้
เอาเดี๋ยวพี่
ไอ้ดื้อไอ้ดื้อไอ้ดื้อเฮียเขินไอ้ดื้อพูดไป
ทินลอง พี่ทินลองกล่าวอะไรให้กับพี่เบสหน่อยครับ
อะนะ
ลองกล่าวอะไรนะครับ
ก็ ถือซะว่ากระผมนุกธนดล ฮะเก่าแล้ว
ว่ามึงเป็นพี่ทิน
เอาวิทินเหรอโอ้ยได้ยินว่านุกเกอร์นุกเกอร์เนาะ cover ใคร เฮียสุทิน เบสนี่ก็เป็นคนหนึ่ง
เอา
บาปซะเนาะกู
แต่ผมชอบเวลาเขา ขับรถไปแล้วก็ไลฟ์สดไปมันน่ารักดี
ใช่ใช่เป็นคนขี้อายไม่กล้าถือไมค์ไม่กล้าพูดแต่เขากล้าพูดในไลฟ์สดนะ แต่ถ้าบางครั้งน้องๆเข้าไปเมื่อไหร่ อุ๊ยเข้ามาทำไมวะ
ถ้างั้นก็มอบช่อนี้ให้เฮียสุทินเถอะอ่ะไม่ใช่
อ่ะ ครับฮะเฮ้ย
เดี๋ยวให้เฮียสุทินเขามาให้กับพี่เบสครับ
ครับนี่เฮียเป็นตัวแทนมอบให้พี่เบสเลยเฮียตั้งใจจะมาให้ มองกล้องหน่อยพี่เบสเฮียมองกล้องหน่อยเฮีย
ครับ
ยิ้มสวยๆครับเฮีย เอามาอีก เอาใหม่เอาใหม่หนึ่งสองสาม
ก็พี่เบสก็เปรียบเสมือนเบื้องหลังของเราหนึ่งท่านนะครับ
ขอบคุณครับ ครับ
ที่ เนี่ยเหมือนทรงผมที่ออกมาช้าเพราะอะไร
ใช่
พี่เบสมากุมทำผมให้ครับ
รีดผมอยู่หันรีดให้กันเป็นชั่วโมง เขาก็นั่งเป่าก็นั่งเหลียวเบิงรีดลงมาปั๊บอ่ะไม่พอใจเปลี่ยนทาง ถ้ารีดกันอยู่หันละครับสองคน
ดูแลอย่างดีครับ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหน้าผม แล้วก็เวลาเราไปออกงานตามสื่อต่างๆ พี่เบสก็จะเป็นคนประสานงานแล้วก็ช่วยเหลือพวกเราทุกอย่างเลยนะครับ
ใช่ครับ
อันนี้ก็ เฮียสุทินก็เลย ต้องบอกว่าเฮียสุทิน รักพี่เบสมาก
ใช่ครับ
ก็เลย เตรียมช่อดอกไม้มาให้พี่เบสรู้ไหมว่าช่อดอกไม้นี้เดินทางมายังไงครับ
เดินทางมายังไงครับ
เดินทางมากับรถพี่เบสนี่แหละครับ
ใครเป็นคนเอามาเนี่ย มึงอย่าบอกนะ พี่เบสไปซื้อเอง
ไม่รู้เหมือนกันขึ้นรถพี่เบสมาเอาช่อดอกไม้ใครว่ามาอยู่ข้างๆ
กูคิดว่าพี่เบสซื้อเองแน่นอน
พี่เบสเป็นคนไปรับดอกไม้มาใช่ไหมครับ
ยังไงดีนะเฮียสุจินถึงจะชอบเขาจะไปเลือกเลยเนาะ
เขาส่งมาบอกว่าเดี๋ยวจะฝากมางาน แต่พี่ก็ไม่รู้ว่าของใคร
อ๋อแต่จะเป็นของตัวเองนั่นแหละ
ไม่รู้นะเซอร์ไพรส์
ที่จริงมีเงินอยู่ 4-5 พันผมกลับไปแบ่งกันหมดแล้ว
เสียงปรบมือดังๆเป็นกำลังใจให้กับพี่เบสด้วยครับ
ครับผมพี่เบสครับเฮียสุทินด้วยครับ
วันนี้ก็เราเยือนเฟนเฟสระยองมาทั้งหมดกี่รอบแล้วครับ เอ้า
5-6 ครั้ง
เดี๋ยว 5-6 ครั้งใช่ไหมครับ
5-6 ครั้ง
เดี๋ยวถาม เจ้าของร้านดูครับว่าเราเยือนกี่ครั้งแล้ว
ใช่ใช่
อะไรอีก
อะไรอีกไอ้ดื้อ ไอ้ดื้อพอแล้ว
ตอนนี้เริ่มแยกไม่ออกแล้วอันไหนเฮียสุทิน
มาข้างหน้าคนแต่งตัวคือเล่ากันนักวะ
เดี๋ยวจะ
โอ้โห
ไม่รู้จักชิงช้า อันนี้ถือเป็นสีสันครับ
โอ้แต่เอาตรงถ้าเฮียสุทินเอาชิงช้าใหญ่มาจริงๆจะวางตรงไหนวะ FC จะนั่งยังไงวะ
ก็ได้อยู่
มึงก็บอกดีๆไม่ใช่เฮียอยากได้ชิงช้า
ไม่ เฮียขับรถอยู่ไงเฮียไม่อ่านคอมเมนต์ตอนนั้น
แล้วเผื่ อมึงได้รถบังคับเฮียปายชอบรถอยากได้รถเพื่อกระสิบล้อมาทำไง
เดี๋ยว
น่ารักครับเป็นทุกอย่างให้กับน้องๆทุกๆคน
น่ารัก ใช่ครับผม
น่ารักมากๆเฮียสุทินเป็นคนที่ใจดีขี้เกรงใจ คนที่อ่อนไหว และขี้อาย อยู่ด้วยกันมานานรู้ทุกอย่าง แล้วก็เป็นคนที่รักครอบครัว นะ เขิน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 
เขินแล้วอายแล้ววะ
โอ้ย นี่แหละแล้วก็อยู่กับเราก็ได้ยิ้มครับ เล่นตลกยังไงฮะ อะไรนะ ขอหนึ่งมุกขอหนึ่งมุกเอา
อ่ะ สงสารเฮียสุทินแล้ว โอเคครับเสียงปรบมือดังๆให้กับเฮียสุทินแล้วก็พี่เบสครับ
ครับผ ม
ถ่ายรูปครับถ่ายรูป